สวัสดีครับ นี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทย คิดถึงคิดไซด์โค้ง สั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H A ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติ ทั้งวัฒนธรรม ความทรงจำ และแรงบันดาลใจ เมื่อพลังของกีฬา ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกัน มันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย อย่าลืมนะครับ บอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ ถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับ สามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ข่าวไซด์โค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยความเคลื่อนไหวของนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี นะครับที่ต้องบอกว่าคึกคักสุดๆเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้พวกเขาจัดการเปิดตัวผู้เล่นต่างชาติใหม่ สาม รายรวดครับ โดยเป็นการ import เข้ามาทั้งสิ้น คนแรกก็คือเดยันเมเลกกองกลางตัวรุกชาวเซอร์เบียวัย สามสิบ ปี อดีต wonderkid ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่จะเข้ามารับบทบาทเป็นตัวปั้นเกม สร้างสรรค์เกมจากแดนกลางสู่แดนหน้า ซึ่งคิดไซด์โค้งรายงานดีลนี้ไปตั้งแต่คลิปข่าวไซด์โค้งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วล่ะครับ คนต่อมาก็คือวิติ มาร์ติเนสกองกลางเชิงสูงชาวสเปนวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเคยผ่านประสบการณ์ลงเล่นในเซกูด้าลีกหรือว่าดิวิชั่นสองของลีกสเปนมาแล้ว ก็จะเข้ามาช่วยเติมเต็มแผงมิดฟิลด์ของสวัสดิ์แคทให้แน่นยิ่งขึ้น อีกคนก็คือเนนาด ลาลิช เกมรับชาวเซอร์เบียวัย ยี่สิบหก ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร จะเข้ามาเป็นกำแพงในแนวรับของโคราช โดยเฉพาะการป้องกันลูกกลางอากาศ และเป็นทีเด็ดในจังหวะเติมเกมรุกขึ้นไปเล่นลูก set play ต่างๆครับ ภาพรวมตลาดรอบนี้ของนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ต้องบอกว่าคึกคักสุดๆนะครับ โดยเฉพาะการเสริมแข้งต่างชาติที่ได้เข้ามาแล้วถึง ห้า ราย นอกจากเดยันเมเลก วิติ มาร์ติเนส เนนาด ลาลิช ก็ยังมีเอลซันฮอยริมเส้นตัวจี๊ดจากเชียงใหม่ยูไนเต็ด ฮิโรทากะ มิตะกองกลางชาวญี่ปุ่นเพื่อนเก่าของธีราทรบุญมาทันที่วิสเซลโกเบ และแข้งเก่าอย่างเดนิสมูริโลเท่ากับว่าตอนนี้สวัสดิ์แคทมีแข้งต่างชาติอยู่ในทีม หก รายแล้วครับ ยังมีโควต้าเติมเข้ามาได้อีกหนึ่งราย ซึ่งกำลังจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้ และจากคำใบ้ที่มีการแง้มออกมานะครับว่าแข้งต่างชาติรายล่าสุดของโคราชเป็นบราซิลที่เคยเล่นในญี่ปุ่น บวกกับภาพครึ่งหน้าของนักเตะที่ถูกโพสต์ลงเพจสโมสรเนี่ยหลังจากเดินทางมาถึงไทย ผมเลยลอง search หารายชื่อนักเตะบราซิลใน เจ ลีก และก็ เจ ทู ในช่วง สอง ฤดูกาลหลังสุด เพื่อดูว่าใครเข้าข่ายบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่าผมเจอนักเตะรายหนึ่งที่มีชื่อว่าเวนเดลครับ ซึ่งเคยเล่นอยู่กับฟูจิเอดะ เอ็ม วาย เอฟ ซี ใน เจ ทู เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเขาเนี่ยมีใบหน้าเหมือนกับภาพคำใบ้ที่แอดมินเพจนครราชสีมาโพสต์ลงไปยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอฟันธงเลยละกันว่านักเตะต่างชาติรายสุดท้ายของสวัสดิ์แคทคือเวนเดลแบ็กซ้ายชาวแซมบ้าวัย ยี่สิบห้า ปี ที่จะเข้ามาช่วยยกระดับเกมรับของทีมให้ดียิ่งขึ้นสำหรับสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สอง พันยี่สิบหก นะครับเวนเดลถือว่าเป็นแบ็กจอมบุกขนาดแท้เลยครับเขาเป็นแบ็กประเภทวิ่งตะลุยไปข้างหน้าแบบสุดปลอกถ้าได้เติมแล้วก็เติมถึงสุดเส้นหลายครั้งเนี่ยเขาพาตัวเองวิ่งเข้าไปลุ้นทำประตูในกรอบเขตโทษด้วยครับและด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็ร่างกายอันบึกบึนเวนเดลเนี่ยก็เลยเป็นแบ็กที่มีความแข็งแรงมากครับล้มยากชนกับใครได้หมดเลยและจุดเด่นอีกอย่างของเขาคือการ take ตัวขึ้นโหม่งตัดบอลครับเป็นคนที่อ่านจังหวะได้ดีและมีพลังกระโดดสูงที่สำคัญเวนเดลยังมีความเป็นแข้งสารพัดประโยชน์ครับเพราะขยับเข้ามายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กก็ได้ทั้งแผนหลังสามและก็แผนหลังสี่การมาของเขาก็น่าจะทำให้โค้ชอิสระศรีทโรมีความยืดหยุ่นในการวางแท็กติกและเลือกผู้เล่นลงสนามมากกว่าเดิมนั่นหมายความว่านครราชสีมาได้ผู้เล่นต่างชาติครบโควต้าเจ็ดคนแล้วครับซึ่งถือว่าเป็นการเตรียมทีมที่รวดเร็วมากโดยปกติแล้วเนี่ยโคราชเป็นทีมที่ขยับตัวในตลาดค่อนข้างช้าครับแต่ปีนี้มาแบบใหม่แบบสับทำการบ้านตั้งแต่เนิ่นๆจนสามารถปิดดีลนักเตะที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วครับส่วนนี้เนี่ยก็ต้องชื่นชมผู้บริหารของทีมอย่างคุณเทวันลิปตาพัลลภที่สนับสนุนฝ่ายเทคนิคและโค้ชหระอย่างเต็มที่เลยครับอยากได้นักเตะคนไหนก็จัดการเดินเรื่องเจรจาให้ทั้งหมดทั้งที่เป็นทีมที่ไม่ได้มีงบประมาณมหาศาลนะครับจนตอนนี้ขุมกำลังของนครราชสีมาอยู่ในสภาพพร้อมมากครับอย่างในรายของฮิโรทากะมิตะเนี่ยไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าเขาจะย้ายมาเล่นกับโคราชขนาดเพื่อนนักข่าวชาวญี่ปุ่นของผมเนี่ยยังแปลกใจเลยครับเพราะว่ากันตามตรงนครราชสีมาไม่ใช่บิ๊กทีมของไทยลีกนะครับแต่ก็ยังสามารถดึงดูดกองกลางที่เป็นอีกหนึ่งตำนานของเจลีกเข้ามาและจ่ายเงินให้กับนักเตะระดับนี้ได้ครับเนนาด ลาลิชก็อายุยังน้อยครับจัดเป็นกองหลังพลังหนุ่มสไตล์การเล่นเหมาะกับบอลไทยและยังขยับขึ้นไปยืนกองกลางตัวรับได้ด้วยครับทำให้ทีมเนี่ยมี option ในการใช้งานมากขึ้นเช่นเดียวกับเวนเดลครับซึ่งถ้าเกิดว่าให้ผมประเมินผมก็คิดว่าเขาเนี่ยมีโอกาสถูกจับขยับมายืนเป็นเซนเตอร์มากกว่านะครับรูปร่างสูงใหญ่เซตบอลดีทางบอลดีมีคุณสมบัติของการเป็นกองหลังชั้นดีครบทุกอย่างเลยครับซึ่งส่วนนี้ก็ต้องปรบมือให้กับทีมงานของนครราชสีมาที่เสริมทัพได้น่าสนใจจริงๆนะครับเบื้องต้นตลาดของสวัสดิ์แคทเนี่ยก็น่าจะนิ่งแล้วแหละครับตัวต่างชาติเต็มโควต้าตัวไทยก็ไม่น่าจะขยับมากกว่านี้เท่ากับว่าเดนิสมูริโลจะยังคงเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมเป็นตัวความหวังในจังหวะจบสกอร์ไม่เจ็บไม่แบนยังไงก็ลงแน่เพราะเขาเป็นกองหน้าสไตล์ target man คนเดียวที่อยู่ในทีมและด้วยการเตรียมตัวที่ดีแบบนี้นะครับภายใต้การ support ของฝ่ายบริหารบวกกับมันสมองของโค้ชหระนครราชสีมายุคใหม่ก็น่าจะทำผลงานได้อยู่รอดปลอดภัยเหมือนกับยุคของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นแต่จะขยับอันดับขึ้นไปจบกลางตารางได้หรือเปล่าก็เป็นเรื่องที่เราต้องมารอดูกันแหละครับส่วนการเตรียมทีม pre-season นครราชสีมาเป็นอีกหนึ่งทีมที่เรียกผู้เล่นกลับมาซ้อมรวดเร็วมากเลยนะครับและตอนนี้โค้ชหระก็กำลังเคี่ยวกรำนักเตะในสนามซ้อมอย่างหนักเลยครับใส่ความเข้มข้นแบบเต็ม limit วันหนึ่งเนี่ยซ้อมสามมื้อเช้ากลางวันเย็นทำให้นักเตะหลายคนมีความฟิตที่ดีมากอย่างในรายของสิทธิโชค ภาโสเนี่ยร่างกายดีขึ้นมากนะครับดูเพรียวดูกระชับและมีกล้ามเนื้อมากกว่าตอนเล่นอยู่กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเลขสองของฤดูกาลก่อนส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตกับเจ้าย้าด้วยนะครับเพราะเขาย้ายมาพร้อมกับความกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเองในลีกสูงสุดภายใต้เงื่อนไข ถ้าน้ำหนักตัวเกินก็จะถูกสโมสรปรับเงินครับยิ่งทำให้สิทธิโชคมีความกระตือรือร้นที่จะดูแลร่างกายให้ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับเหตุผลที่นักเตะโคราชต้องซ้อมหนักวันละสามเวลาเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าบอลของโค้ชหระต้องมีความฟิตเป็นพื้นฐานครับบอลมีแนวทางชัดเจนไม่ได้อุดอย่างเดียวหาจังหวะเล่นเกมสวนกลับเกม transition และพร้อมทำแสบใส่คู่แข่งทุกทีมครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าอิสระบอลจะออกมาเป็นยังไงแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือโคราชคืออีกหนึ่งทีมที่น่าดูสำหรับไทยลีกฤดูกาลใหม่ครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลนครราชสีมาต้องเข้าไปให้กำลังใจนักเตะสตาฟโค้ชและผู้บริหารในสนามเยอะๆนะครับเพราะที่ทุกฝ่ายทุ่มเทและพยายามกันอย่างหนักในช่วง pre-season ก็เพราะอยากมอบความสุขให้กับคนโคราชเมื่อฤดูกาลเปิดฉากขึ้นซึ่งพวกเขาจะทำผลงานออกมาดีไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีแรงสนับสนุนของผู้เล่นคนที่สิบสองอยู่ข้างหลังถ้าเป็นไปได้ก็กลับมาทำให้สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาเป็นนรกของผู้มาเยือนอีกครั้งกันเถอะนะครับมากันที่ทีมใหญ่อย่าง ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด กันบ้างครับล่าสุดก็ทำการเปิดตัวเคียวกะ นากามูระกองกลางทีมชาติสิงคโปร์จาก บี จี Tampines Rover เข้ามาเสริมอีกรายเท่ากับว่าตอนนี้ BU Import แข้งต่างชาติเข้ามาสามรายในตลาดรอบนี้หลังก่อนหน้านี้เปิดตัวเซยะคุโนริเพื่อนร่วมทีมของนากามูระที่ บี จี Tampines Rover และอิเลียสอัลฮัฟปีกเชื้อสายดัชอินโดนีเซียที่ Import เข้ามาจากลีกเนเธอร์แลนด์สำหรับเคียวกะ นากามูระเนี่ยผ่านการติดทีมชาติญี่ปุ่น ยู สิบเจ็ด ชุดไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสาม มาแล้วก่อนต่อมาเส้นทางจะพลิกผันย้ายมาค้าแข้งใน เอส ลีกหลายปีจนได้รับสัญชาติสิงคโปร์จนกระทั่งถูกเรียกตัวติดทีมชาติสิงคโปร์ในที่สุดแล้วครับนากามูระเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่ดีของ BU เลยนะครับเพราะเล่นได้แทบทุกตำแหน่งในแดนกลางน่าจะเข้ามาสอดประสานกับพวกปกเกล้าอนันต์ธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็วีระเทพป้อมพันธ์ได้อย่างลงตัวต้องบอกเลยครับว่าปีนี้นักเตะจาก เอส ลีกย้ายมาเล่นในไทยลีกเยอะมากครับซึ่งเคียวกะ นากามูระก็แสดงความเห็นถึงเรื่องนี้ผ่านสื่อสิงคโปร์นะครับว่าเขาย้ายมาเล่นในไทยลีกเพื่อออกมาจาก comfort zone หาความท้าทายใหม่ในลีกที่มีการแข่งขันสูงขึ้นความเข้มข้นมากขึ้นนากามูระเนี่ยก็เลยเลือกปฏิเสธข้อเสนอจากทีมมาเลเซียและย้ายมาซบรองแชมป์ไทยลีกแทนครับและแน่นอนว่า ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด จะยังไม่หยุดเสริมทัพเพียงเท่านี้ครับจากโปรแกรมการแข่งขันต้องลงเล่นถึงห้ารายการพวกเขาก็พยายามจะหานักเตะฝีเท้าดีเข้ามาเสริมขุมกำลังเชิงลึกอยู่และแข้งใหม่รายต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาครับการเจรจาระหว่างธีรศิลป์กับ BU กำลังคืบหน้าไปได้ด้วยดี BU ยื่นข้อเสนอค่าจ้างที่น้อยกว่าธีรศิลป์รับอยู่กับ บี จี แต่ใส่เงื่อนไขการลงสนามกำกับไว้ครับโดยจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมจากจำนวนเกมที่ลงเล่นธีรศิลป์ไม่ได้มีปัญหากับข้อเสนอนี้เลยนะครับเพราะมันเป็นความท้าทายส่วนตัวที่อยากลงสนามอยู่แล้วและยังได้กลับมาร่วมงานกับโค้ชแบนทศตวรรษศรีปานที่รู้มือกันดีอยู่แล้วหลังเคยประสบความสำเร็จร่วมกันสมัยอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดครับอีกทั้ง BU จะย้ายมาใช้สนามร่วมกับ บี จี ในฤดูกาลหน้าก็เท่ากับว่าธีรศิลป์ไม่ต้องปรับตัวอะไรนอกสนามเลยนะครับยังได้อยู่บ้านกับภรรยาและลูกชายหัวแก้วหัวแหวนทั้งสองคนเหมือนเดิมนี่คือเหตุผลที่ธีรศิลป์บอกปัดข้อเสนอจาก พี ที ประจวบ เอฟ ซี และพลังการ เอฟ ซี ครับเนื่องจากต้องการอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวข้อเสนอจาก BU ก็เลยตอบโจทย์ความต้องการของเขามากที่สุดครับแต่ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นการเจรจาไม่ลุล่วงอย่างที่หวังหรือมีอันต้องล่มลงไปก่อนเนี่ยโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐก็ยังพร้อมอ้าแขนรอรับธีรศิลป์เข้ามาลาดตาข่ายในถิ่นสามอ่าวสเตเดียมนะครับแต่สถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดคือทีมที่ใกล้เคียงกับการได้ตัวธีรศิลป์แดงดามากที่สุดเพราะทุกอย่างกำลังเดินหน้าไปตามขั้นตอนอย่างราบรื่นแต่ตราบใดที่ยังไม่มีการชูเสื้อเปิดตัวมันก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้เสมอแหละครับก็มารอลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วธีรศิลป์จะได้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด หรือเปล่านะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของปรเมศ อาจวิไลที่ย้ายไปเล่นกับจูบิโล อิวาตะใน เจ ทู ด้วยสัญญายืมตัวนะครับซึ่งเจ้าฟรองก์เดินทางไปถึงญี่ปุ่นตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วและเข้าไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่แล้วด้วยนะครับโดยเมื่อวานนี้ปรเมศได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องที่จูบิโล อิวาตะลงรับแข่งกับฟูจิเอดะ เอ็ม วาย เอฟ ซี นะครับซึ่งเกมนี้เจ้าฟรองก์ได้ลงเล่นรวมเจ็ดสิบนาทีครับครึ่งแรกยืนเป็นหน้าต่ำครึ่งหลังยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าครับโดยผลงานโดยรวมของปรเมศก็ยังอยู่กลางๆนะครับมีจังหวะลากเลื้อยเลี้ยงบอลผ่านบอลสวยๆอยู่บ้างแต่ด้วยความที่มันเป็นเกมแรกเจ้าฟรองก์ก็ดูจะเกรงๆหน่อยแหละครับเล่น play safe เป็นหลักเพราะอยู่ในช่วงปรับตัวโดยเฉพาะเรื่องของ tempo นะครับเกมที่เล่นกันเร็วในระดับเจลีกจับบอลช้าไปจังหวะหนึ่งเนี่ยคู่แข่งเข้ามาประชิดตัวแล้วละครับซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เจ้าฟรองก์ต้องทำการบ้านอย่างหนักหากหวังเบียดขึ้นไปเล่นใน line up ตัวจริงของจูบิโล อิวาตะนะครับส่วนสภาพร่างกายของปรเมศตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับหลังไปอยู่ที่นู่นหนึ่งสัปดาห์ส่วนเรื่องชีวิตนอกสนามก็ปรับตัวได้ไม่ยากตอนนี้ก็ยังมีตัวแทนช่วยดูแลอยู่นะครับส่วนเรื่องอาหารการกินก็ยังต้องกินจากที่สโมสรก่อนนะครับเพราะเป็นอาหารตามโภชนาการส่วนแฟนบอลจูบิโลก็ให้การต้อนรับปรเมศดีมากเลยนะครับหลายคนก็เข้ามาขอลายเซ็นเรียกว่าเส้นทางของเจ้าฟรองก์ที่ญี่ปุ่นกำลังเดินทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับทั้งในและก็นอกสนามเลยครับอย่างไรก็ตามครับการจะได้ลงเล่นในเกมเจลีกเนี่ยมันต้องบอกว่าเป็นความท้าทายที่โหดหินครับเราเห็นตัวอย่างมาจากนักเตะไทยลีกหลายคนแล้วไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆต้องอดทนก้มหน้าทำงานหนักแสดงให้โค้ชเห็นในสนามและรอเวลาของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าปรเมศยังไม่ได้ลงเล่นแฟนบอลชาวไทยก็อย่าเพิ่งรีบไปถล่มเพจของจูบิโล อิวาตะนะครับเพราะฟรองก์เนี่ยยังใหม่จริงๆกับฟุตบอลญี่ปุ่นก็ต้องให้เวลาน้องได้มีเวลาปรับตัวกับทีมไปก่อนครับขณะที่สถานการณ์ของเจริญศักดิ์วงกรกับเซเรโซโอซาก้าตอนนี้เนี่ยเจ้าเท่กำลังพยายามพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักเลยนะครับเพราะนะตั้งแต่ยิงประตูในบอลถ้วยได้เขาก็แทบจะไม่ได้ลงซ้อมในตำแหน่งปีกขวาที่ตัวเองถนัดอีกเลยครับอาร์เธอร์ปาปาสจับเจริญศักดิ์ไปซ้อมในตำแหน่งเซนเตอร์ครับและล่าสุดเนี่ยถูกโยกไปซ้อมในตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เจ้าเท่ต้องดิ้นรนต่อสู้ต่อไปครับสิ่งสำคัญเลยน้องต้องมองบวกเข้าไว้ครับการถูกจับมาซ้อมเป็นกองหลังมันก็จะเสริมให้การเล่นเกมรับของเขาดีขึ้นเพราะปีกสมัยใหม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยให้เกมของเจริญศักดิ์สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นแหละครับส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้เป็นห่วงน้องเลยนะครับเพราะว่ารู้มาตลอดว่าเท่เนี่ยเป็นคนที่มีความมืออาชีพตั้งแต่สมัยอยู่กับ Air Force United แล้วเขาไม่เคยผ่านการติดทีมชาติระดับเยาวชนเลยนะครับอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม
และก็ชุดใหญ่เลย ซึ่งจุดนี้มันก็บ่งบอกได้นะครับว่าเขามีเลือดนักสู้อยู่เต็มเปี่ยมครับถ้ามีโอกาสยังไงก็พร้อมลุย และผมเองก็ขอเป็นหนึ่งในแรงสนับสนุนที่จะส่งกำลังใจถึงเจริญศักดิ์วงกรให้ทำตามหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถ ส่วนผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงหลังจากนั้นก็ให้เวลาเป็นคำตอบแล้วกันนะครับวันนี้ปิดท้ายด้วยการแข่งขัน GLO ครับโซนภาคตะวันออกและปริมณฑลนะครับที่ปิดฉากกันไปแล้วพร้อมกับได้ แปด ทีมจากทั้งรุ่น ยู สิบสาม และ ยู สิบห้า เข้าไปแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศครับโดยในรุ่น ยู สิบสาม สี่ ทีมที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนของโซนนี้ก็ได้แก่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา พระแม่มารีสาธร เอ็กราชนาวีจูเนียร์พัทยายูไนเต็ดและระยองวิทยาคม เอฟ ซี ครับขณะที่ในรุ่น ยู สิบห้า ก็ได้ สี่ ตัวแทนจากโซนนี้ด้วยนะครับประกอบไปด้วยพระแม่มารีสาธร เอ็กราชนาวีจูเนียร์โรงเรียนมัธยมตากสินระยองโรงเรียนพลูตาหลวงวิทยาและ พี เอ็ม อาร์ Academy ครับและนอกจากนี้ก็ยังมีแข้งที่มีชื่อติด GLO Star จากโซนนี้ไปอีก แปด คนครับซึ่งจะเข้าไปคัดเลือกกันต่อเพื่อหา หก แข้งจากทั้ง สอง รุ่นไปฝึกฟุตบอลกับทีมในระดับเจลีกอย่างอวิสปาฟุกุโอกะนานถึง หก เดือนเลยนะครับโดยสนามต่อไปจะไปแข่งขันกันในโซนภาคกลางและภาคตะวันตกที่จังหวัดราชบุรีในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ GLO ครับได้ทาง Facebook GLO ครับ by มูลนิธิพัฒนาฟุตบอลไทยกันได้เลยนะครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซด์โค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ